ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการผ่านทาง Facebook ของเพจนิตยสารสาระวิทย์โดย สวทช นะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทางเพจนิตยสารสารวิทย์ได้จัดสัมภาษณ์สดนะครับ ในช่วงสารวิทย์อัปเดตครับ ซึ่งจะเป็นการพูดคุยถึงประเด็นข่าววิทยาศาสตร์ที่กำลังได้รับความสนใจทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่จะมาชวนคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เพิ่งจะเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ก็คือข่าวเรื่องที่นักวิจัยสามท่านนะครับ ซึ่งเป็นผู้ค้นพบความลับของหลุมดำ ร่วมคว้ารางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ประจำปี สองพันยี่สิบ นี้ครับ และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะครับ เป็นผู้ที่สนใจในเรื่องหลุมดำเป็นพิเศษนะครับ และมีผลงานเขียนออกมาเป็นหนังสือขนาดเล่มกระทัดรัดเล็กๆนะครับ ที่ชื่อว่า หลุมดำวัตถุปริศนาแห่งเอกภพนะครับ ผลงานการเขียนของคุณป๋องแป๋งนะครับ อาจวรงค์ จันทมาศ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้นักวิทยาศาสตร์ เป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับ และเป็นเจ้าของเพจอาจวรงค์ ป๋องแป๋งจันทมาศนะครับ สวัสดีครับคุณป๋องแป๋งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แบงค์
ครับผมแหมวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณป๋องแป๋งมากนะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในการพูดคุยเป็นครั้งแรก ของเพจสารวิทย์เลยนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็
อันนี้ครั้งแรก ยังไม่เคยมีแขกรับเชิญคนไหนมามาก่อนเลยใช่ไหมครับพี่
ยังไม่เคยมีเลยครับ ถือว่าเป็นเปิดประเดิมคนแรกของเพจสารวิทย์นะครับ ซึ่งก็ คาดว่าจะมีโอกาสจัดครั้งต่อๆไป แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะเรียนเชิญน้องป๋องแป๋งมาร่วมพูดคุยกันอีกนะครับ อ่า
เป็นเกียรติมากครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ อ่า สำหรับวันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะพูดกันนะครับ เรื่องของ โนเบลสาขาฟิสิกส์ปี สองพันยี่สิบ นะซึ่งปรากฏว่าเป็นนักวิจัยสามท่านนะครับ ซึ่งเป็นชาวเยอรมัน ชาวอังกฤษ แล้วก็เป็นชาวอเมริกานะครับ ที่ทำผลงานพิสูจน์ถึงการมีอยู่และก่อตัวขึ้นของหลุมดำในธรรมชาติ รวมทั้งการค้นพบหลุมดำมวลมวลยิ่งยวดนะครับ ที่ใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกหรือมิลกี้เวย์นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขออนุญาตเริ่มต้นถามคุณป๋องแป๋งก่อนว่าหลุมดำเนี่ยมันคืออะไร ถ้าคนที่ยังไม่เคยรู้จักหลุมดำเลยเนี่ยจะมีนิยามคำว่าหลุมดำยังไงครับ
ก็ จริงๆคำถามที่พี่เบ้งถามเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆพี่เบ้งก็รู้ดีแต่ว่าจะให้ฟังในแบบของผมแล้วกันนะครับก็
ครับ
ต้องบอกว่าหลายคนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยก็ก็ยากที่จะอธิบายแต่ว่าหลายคนที่คุ้นเคยอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจว่า น่าจะมีภาพหลุมดำว่ามันเป็นบริเวณที่ดำมืดนะครับพี่
อืม อืม ครับ
ก็อะไรก็ตามที่เข้าไปในนั้นเนี่ยก็จะออกมาไม่ได้แล้วก็ภาพที่มีในใจที่มาจากภาพยนตร์อะไรต่างๆก็อาจจะเป็นเรื่องลึกลับบางทีก็จะเป็นเรื่องค่อนข้างเหนือธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม ครับ
นะฮะ อันนี้เป็นภาพที่หลายคนที่ที่อาจจะมีอยู่เนี่ยคิดไว้อย่างนั้นนะฮะเพราะว่า หลุมดำเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่อยู่ใน pop culture นะครับ ภาพยนตร์เรื่องหลุมดำนะฮะ Black Hole ก็ก็เคยมี
อืม
นะครับภาพยนตร์อย่าง The Inter The Interstellar เนี่ยก็มีหลุมหลุมดำปรากฏ
ครับ
นะฮะ ดังนั้นหลุมดำเนี่ยผมว่า
อืม
หลายท่านที่ที่ ที่เคยได้ยินมาใช้คำว่าคุ้นเคยกับมันผ่าน pop culture หรือสื่อต่างๆเช่นหนังหรืออะไรเงี้ย
ครับ
นะฮะก็จะมีภาพจำของหลุมดำอย่างหนึ่งแต่ว่า ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ หลุมดำเนี่ยอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นอาณาบริเวณในในอวกาศที่มัน มีความโน้มถ่วงสูงจนแสงหลุดออกมาไม่ได้นะฮะ
อืม
จะกล่าวสั้นๆได้แค่นี้ละฮะซึ่ง
ครับ
คำว่าหลุมเนี่ยครับพี่แบงค์
ครับ
บางทีมันก็ทำให้ สนเพราะว่าเวลาเราพูดหลุมเนี่ย
อืม
สมมุติผมผมผมขุดหลุมเนี่ยนะครับ
ครับ
ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
เรา เราก็หย่อนต้นไม้ลงไปในหลุมนั้นได้ทางเดียวก็คือทางที่ที่ที่เราจะเข้าไปในโพรง
อ่าทางปากหลุม ครับ
แต่อย่างหลุมดำเนี่ยมัน มันมีลักษณะเป็นทรงกลมสามมิตินะครับมันเหมือนกับ
ครับ
ก้อนดำๆที่ที่อยู่ในเอกภพนะฮะดังนั้น
อืม
คำว่าหลุมเนี่ยจริงๆมันก็ อันนี้อันนี้ผมเล่าให้ทุกท่านรวมทั้งพี่เบ้งฟังนิดนึงก็คือว่ามัน
ครับ
ในคำในวิทยาศาสตร์หลายๆคำเนี่ยมันมีความ มัน มันต้องมีการอธิบายเพิ่มเติมเพราะว่าถ้าถ้ายึด
อืม
นั้นบางทีมัน มันถ้าเราเอาเซนส์ของคำในชีวิตประจำวันไปจับ เราอาจจะ เข้าใจผิดได้นะ
อืม ครับ
หลุมดำในในในทางฟิสิกส์จริงๆก็คืออาณาบริเวณนะฮะซึ่งเป็นทรงกลมสามมิติที่เอ่อ
ครับ
ไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถ ออกมาได้
อืม
สาเหตุก็คือว่าความโน้มถ่วงมันสูงจนแม้แต่แสงก็หลุดออกมาไม่ได้
อ่า พอ พอคราวนี้อยากย้ำสั้นๆว่าหลุมดำลักษณะมันเป็นยังไง แต่ทีนี้ความสนใจของคุณป๋องแป๋งเนี่ย ทำไมถึงเขียนเป็นหนังสือขึ้นมาเลย เป็นหนังสือที่ชื่อว่าหลุมดำวัตถุปริศนาแห่งเอกภพนะครับ
อ๋อ อันนี้เนี่ยไม่ไม่เคยมีใครถามเลยนะครับต้องขอบคุณพี่เบ้งที่ถามคำถามนี้จริงๆต้องบอกว่า
ครับ
ผมเองเนี่ยก็สนใจวิทยาศาสตร์สนใจดาราศาสตร์สนใจเรื่องราวในเชิงการคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ทีนี้
อืม
เวลาจะเขียนหนังสือออกมาสักเล่มเนี่ยครับพี่มันก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะเลือกเรื่องอะไรดีหนึ่งมันต้องเป็นเรื่องที่เราสนใจ
ครับ
นะฮะ
อืม
แต่เรื่องที่ผมสนใจในวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็หลากหลายมาก ทีนี้จะเอาเรื่องอะไรดีผมก็คิดว่าต้องเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจด้วย
ครับ ครับ
และผมก็เรียนรู้อย่างหนึ่งเวลาคือการทำเพจ Facebook เนี่ย
อืม
ข้อดีอย่างก็คือเวลาเรื่องไหนที่ได้รับความนิยมเนี่ยเราก็พอจะอ่านกระแสได้ระดับหนึ่งนะครับพี่เบ้งว่า
ครับ
เฮ้ยอืม เอ่อ ท่านผู้ติดตามเราต่างๆเนี่ยท่านอาจจะสนใจเรื่องเหล่านี้ผมก็เลยคิดว่า อย่างหลุมดำเนี่ยเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจในเพจค่อนข้างสูงผมเลยคิดว่าเอองั้นเราต้องเขียนเรื่องนี้ออกมาหนึ่งคือให้ความรู้แหละและอย่างที่สองคือเราทำเพื่อจัดจำหน่ายดังนั้นก็เลยเลือกเรื่องนี้นะเพราะว่า
ครับ อืม
เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจครับ
ครับ แล้วมันมีความยากยังไงที่ต้องย่อยความรู้เนี่ย คุณป๋องแป๋งก็ต้องไปหาความรู้จากแหล่งต่างๆมามากมาย แล้วก็เอามาย่อยเพื่อให้คนอ่านเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจถึงถึงวัตถุปริศนาที่มันยังไม่มีใครอธิบายได้อย่างชัดเจน
จริงๆแล้ว คำถามของพี่เบ้งแบ่งเป็นสองส่วน
ครับ
เรื่องของยากในการเล่าเรื่องกับเรื่องที่ว่าธรรมชาติของวัตถุอย่างหลุมดำเนี่ยเป็นอย่างไรจริงๆวัตถุอย่างหลุมดำเนี่ย
อืม
ที่พี่แบงค์พูดถูกต้องเลยครับคือมันยังไม่มีใครเข้าอย่างชัดเจน
ครับ อืม
ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าในอีกระดับหนึ่งเนี่ยเราได้เรามีความเข้าใจมันมากพอสมควรนะครับ เมื่อประมาณหนึ่งในช่วงปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์กับในปีสองพันยี่สิบนะฮะเอ่อเอางี้ดีกว่าผมบอกว่าไทม์ไลน์ของมันคือตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์ แปดสิบปีสองพันปีสองพันยี่สิบเนี่ยนะครับ
ครับ
ความเข้าใจเรื่องเนี่ยค่อยๆค่อยๆเหมือนกับต้นไม้เอ่อคล้ายๆกับผลไม้ที่ถูกปอกเปลือกออกมาเรื่อยๆค่อยๆเห็นมันมากขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะยังปอกไม่ถึงตรงกลางแน่นอนคือไม่ใช่อาจจะนะฮะคือตอนนี้มันมีหลายคำถามสำคัญที่เราตอบไม่ได้
อื ม อืม
แต่เราตอบคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับมันได้มากพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีอยู่มัน
อือฮึ อือ ครับ
คือตั้งแต่ช่วงปีห้าสิบอะไรแถวนี้เนี่ยเราไม่มั่นใจด้วยซ้ำนะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เรามั่นใจกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้คำว่าเกือบเพราะว่ามันก็ การตรวจจับต่างๆมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่คือเราไม่ได้ไปอยู่ใกล้กับมันหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แต่จริงๆถือว่า
อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ว่าเราเจอแน่ๆนะฮะแต่ทีนี้ ในการเล่าเรื่องเนี่ยมันยากครับพี่
ครับ
คือการสื่อสารวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็ เอ่ออย่างที่ทราบกันดีนะครับคือ มันต้อง คิดว่าเราจะเล่า อะไรครับ ซึ่งมันยากตั้งแต่ตรงนี้ละสมมุติผมอยากเล่าเรื่อง เอ่อในในในบรรดาฟิสิกส์เนี่ยเราเราเลือกเรื่องมาอันนี้ก็ยากแล้วทีนี้ผมเลือกเรื่องหลุมดำเนี่ยมาผมก็ต้องเล่าว่าผมจะเล่าในในมุมไหนอย่างไรนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันบางทีอันนี้อ่าเล่าการระบายให้ฟังนิดนึงก็คือ บางทีเราเล่าเราเล่าเนี่ยผมไม่ได้อยากเล่าสำหรับให้มันเป็นตำราหรือให้สำหรับนักศึกษาฟัง
อืม ครับ
ดังนั้นมันเป็นเรื่องจำเป็นที่ผมจะต้องลดตัดทอนรายละเอียดหลายๆส่วนออกไปเพราะผมเล่าให้คนทั่วไป
อืม ครับ
นะ แล้วผมจำเป็นอย่างยิ่งที่ผมจะต้องเล่าเรื่องที่คนทั่วไปฟัง เกิด inspire หรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดประโยชน์หรือว่ามันน่าสนใจต่อเขา
อืม
ดังนั้น เราจำเป็นต้องกระเทาะส่วนที่มันอาจจะลึกเกินไปเป็นสมการหรืออะไรออกเยอะนะฮะ
ครับ
ตรงนี้บางบอกว่าผมเล่าไม่ค่อยดีก็มีคน
อืม
ให้คำแนะนำอย่างนี้แต่ว่า ผมว่ามันแล้วแต่สไตล์
อ่าใช่ใช่ครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของข่าวที่เป็นรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ประจำปี สองพันยี่สิบ ปีนี้ที่เพิ่งประกาศไปครับคุณป๋องแป๋งครับปรากฏว่า
ครับ
อ่านักวิทยาศาสตร์นะครับจากเยอรมันอังกฤษและก็อเมริกานะครับซึ่งคว้ารางวัลโนเบลฟิสิกส์ประจำปีนี้เนี่ยอะไรเป็นจุดสำคัญที่ทำให้รางวัลโนเบลในปีนี้ครับในเรื่องของหลุมดำ
อืม งานนี้นะครับผมคงจะไม่เล่าอย่างลงลึกนะครับพี่ก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆครับว่า
ครับ
งานนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับคือส่วนหลุมการค้นคว้าเชิงเอ่อเขาเรียกว่าเชิงทฤษฎี
อืม
นะฮะ กับการศึกษาเชิงการทดลองนะฮะซึ่ง
ครับ
การตรวจจับหลักฐานเรียกว่าการเอ่อการหาหลักฐานหรือ observation อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ ครึ่งหนึ่งเนี่ยมอบให้กับคุณโรเจอร์เพนโรสด้านทฤษฎีนะครับ
ครับอืม
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งมอบให้กับการค้นหาหลักฐานสำคัญของ Supermassive Black Hole
อืม
ครับ
ครับ
ไอ้เรื่องทฤษฎีเนี่ยมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าในช่วงที่คุณโรเจอร์เพนโรสเนี่ยยังยังหนุ่มกว่านี้ประมาณสัก สามถึงสี่สิบ ปีเนี่ยครับ
ครับ
ก็เขาก็ทำวิจัยเชิงทฤษฎีเกี่ยวกับหลุมดำนะครับว่าธรรมชาติเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของหลุมดำเนี่ยจะต้องมีธรรมชาติอะไรบ้างหลุมดำ ในตอนนั้นเนี่ย ความเป็นไปและการเกิดขึ้นของหลุมดำหลุมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความสับสน
อืม
นะฮะ ในในยุคในยุคประมาณที่คุณโรเจอร์เพนโรสยังหนุ่มเนี่ยนะครับพี่แบงค์
ครับ
มันเป็นช่วงที่การมีอยู่ของเนี่ยยังไม่ชัวร์ด้วยซ้ำนะครับ
อืม
แล้วก็เรายังไม่รู้ว่าหลุมดำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ในเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมีธาตุอย่างไรนะฮะ
ครับอืม
แนวคิดเกี่ยวกับขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ singularity ที่เป็นใจกลางหลุมดำเนี่ย
ครับ
ยังไม่เกิดชัดเจนด้วยซ้ำก็คุณโรเจอร์เพนโรสเนี่ยก็มีงานวิจัยด้านนี้ออกมา
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ดังนั้นก็ถือว่า เรียกว่าเป็นการวิจัยยุคบุกเบิกเกี่ยวกับหลุมดำก็แล้วกันแต่
อืม ครับ
ถ้าถามโดยส่วนตัวอันนี้โดยตัวนะครับก็ ต้องบอกว่า งานของคุณโรเจอร์เพนโรสเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับแต่ผมว่ามันก็มีหลายๆคนที่มีความสำคัญแต่อาจจะ มาก่อนการมากไปหน่อยเช่นอย่าง
อืม
ของ มีชื่อคนที่ทำงานวิจัยกับสตีเฟนฮอว์กิงเนี่ยนะครับชื่อเจคอบเบคเคนไทอย่างเงี้ยแล้วก็สตีเฟนฮอว์กิงเองเนี่ยก็ถือว่า
ครับ ครับ
develop หรือพัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับ สมบัติเชิงความร้อนของหลุมดำที่เรียกว่า thermodynamic ไปไกลมาก
อืม ครับ
นะฮะ แต่ก็ก็อย่างที่บอกนะครับคือหลุมดำเนี่ย รางวัลโนเบลเนี่ยจะไม่มอบให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะ
ใช่ครับ
แล้วก็คุณสตีเฟนฮอว์กิงเสียไปก็
อืม
โรเจอร์เพนโรสก็น่าจะเป็นเหมือนในผู้บุกเบิกที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ทุกวันนี้
โอเคแล้วทั้งทั้งสามท่านนี้เขามีความเกี่ยวพันกันยังไงครับในการทำวิจัยเรื่องหลุมดำ
ในยุคที่คุณโรเจอร์เพนโรสยังยังเริ่มงานวิจัยด้านนี้นะฮะน่าจะเป็นช่วงปีหนึ่งเก้าหกห้าอะไรแถวนั้น
อืม
เอ่อ มันเป็นช่วงที่ ดาราศาสตร์วิทยุอะไรเนี่ยเพิ่งเริ่มจะตั้งไข่นะครับ
ครับ
แล้วก็การเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณไร้พวก wireless technology ต่างๆเนี่ยนะฮะมันเพิ่งแบบ มันต่อแตะต่อแตะอยู่
อืม
แล้วก็ เรายังไม่มีงบสำหรับการจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องงบอย่างเดียวนะครับคือตัวเทคโนโลยียังไม่ได้พัฒนามากพอจะตรวจจับอะไรในอวกาศได้มากนะ
ครับแล้วก็ยังมีข่าวต่อเนื่องออกมาครับคุณป๋องแป๋งบอกว่า คุณโรเจอร์เพนโรสเนี่ย ได้เผยทฤษฎีล่าสุดที่เขากำลังคิดค้นและพัฒนาอยู่นะครับโดยชี้ว่ามีหลุมดำที่สามารถปลดปล่อยพลังงานจากเอกภพในอดีตซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันว่าเคยมีเอกภพที่ดำรงอยู่ก่อนหน้าเอกภพปัจจุบัน โอ้เรื่องนี้มันมันซับซ้อนทีเดียวนะมีเอกภพก่อนเอกภพปัจจุบันเนี่ยตรงนี้ทฤษฎีนี้คุณป๋องแป๋งช่วยขยายความนิดนึงนะครับ
แนวคิดที่ว่ามีเอกภพก่อนเอกภพของเราเนี่ยมันเป็นแนวที่ไม่ได้ใหม่นะ
อืม ครับ
ฮะมันมีมานานละ
อืม
คือมันก็มีนักฟิสิกส์จำนวนหนึ่งเชื่อว่าเอกภพเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแล้วดับไปแบบไซคลิกหมายถึงมันเป็นวัฏจักรของมัน
อืมครับ
นะฮะ คือมีบิ๊กแบงเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วใน กระบวนการบางอย่างซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเพราะเรายังไม่อยู่ถึงตอนนั้น
ครับ
เกิดบิ๊กแบงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับอืม
แล้วเกิดกระบวนการบางอย่างที่เหนี่ยวนำให้เกิดบิ๊กแบงครั้งหนึ่ง ไอกระบวนการที่ว่านี้บางคนก็อาจจะเรียกว่า อาจจะมีแรงโน้มถ่วงบางอย่างมากพอจุดที่ทำให้มวลสารในเอกภพยุบมารวมกันอีกครั้งจนเกิดบิ๊กแบงหรืออะไรเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ
ครับ ก็เป็นอย่างเป็นทฤษฎีที่ต้องรอการพิสูจน์ต่อไปอยู่
ความยากคือมันผมคิดว่ามันยากจะพิสูจน์ด้วยในแง่ที่ว่าข้อหนึ่งนะฮะ
อืมอืม ครับ
สเกลชีวิตของมนุษย์สั้นอย่างที่สองคือการจับสัญญาณที่เกิดขึ้นก่อนเอกภพเนี่ย
อืม ครับ
อืม โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามันน่าเรื่องที่
ครับ
มันน่าจะเป็นเรื่องที่ตรวจจับไม่ได้
อืมอืมทีนี้เราพูดถึงรูปหลุมดำแล้วเรายังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าอะไรที่มันถูกดูดเข้าไปในหลุมดำแล้วมันจะโผล่ออกที่ไหน ก้นของหลุมดำมันอยู่ที่ไหนและ มันเกิดทฤษฎี อีกทฤษฎีหนึ่งที่ว่ามีหลุมขาวก็คืออีกด้านหนึ่งของหลุมดำเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่มีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มันมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับเรื่องหลุมขาว
ต้องบอกว่าผมเองก็เคยได้ยินเรื่องนี้ตอนเด็กๆนะครับ
อืม
งาน จริงๆเนี่ย มันยังไม่มีทฤษฎีที่อธิบายได้ว่าสสารที่เข้าไปในหลุมดำจะหลุดออกมาได้อย่างไร
อืม อืมครับ
เข้าไปแล้วเนี่ยหลุดออกจากหลุมดำเองไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเข้าไปแล้วจะไปหลุดจากหลุมอื่นเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้อย่างโดยโดยทฤษฎีกับ
อืมอืม
ก็ มันอาจจะเป็นจินตนาการที่ที่ที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไซไฟที่บอกเข้าไปหลุมนี้จะออกไปยังหลุมนี้ก็ไม่ไม่แน่คิดว่าไม่มีนะ
อืม อ่า ครับ ซึ่งเรื่องหลุมดำเนี่ยก็ อาจจะมีโอกาสที่จะ เกิดการค้นคว้าการวิจัยในอนาคตที่มันมีเรื่องที่มันจะต้องศึกษาอีกค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับเรื่องประเด็นเรื่องหลุมดำเนี่ย
โอ้เยอะมากฮะ
ครับ
หลุมดำเนี่ยจริงต้องบอกว่าธรรมชาติของ Supermassive Black Hole ที่นักวิจัยอีกทั้งสองท่านเขาเจอเนี่ยนะครับก็
ครับ
มันยังมีเรื่องที่เราไม่รู้เยอะครับพี่แบงค์คืองี้
อืมอืม
ข้อหนึ่งเลยนะฮะคือตัวหลุมดำเอง
ครับ
อืม ตัวมันเนี่ยมีมวลอยู่ในช่วงประมาณหลักสิบเท่าของมวล ครับหรือหรือหลักหลายไม่กี่สิบเท่า
ครับ
แต่ว่าตัว Supermassive Black Hole เนี่ยมันอยู่ในระดับเป็นล้านเท่านะฮะ
อืม
แต่เราขาดหลุมดำที่มีมวล อยู่กึ่งกลางระหว่างตรงนี้ซึ่ง เราไม่มั่นใจว่ามันมีอยู่มากน้อยแค่ไหนหรือมันมี
อืม
เอ่อถ้ามันมีทำไมมันไม่มีและถ้ามันมีทำไมเราไม่ค่อยเจอมันเลยเราเรายังไม่เข้าใจคุณสมบัติเชิงความร้อนของมันดีครับพี่เบ้ง
อืม โอเคครับคุณป๋องแป๋งครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้รับฟังความรู้เรื่องหลุมดำกันพอสมควรแล้วก็ได้รู้ว่านักวิทยาศาสตร์ที่รับรางวัลโนเบลทั้งสามคนเนี่ยก็จะ ทำ วิจัยเรื่องหลุมดำเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติต่อไปในอนาคตนะครับแล้วนักฟิสิกส์ทั้งสามคนเนี่ยก็จะได้รับรางวัลโนเบลในเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ
โอ้
ฮะแล้วเราก็จะมีอาจจะช่วงนั้นอาจจะมาคุยกันอีกรอบนึงครับว่าเรื่องหลุมดำเนี่ยมันมีอะไรอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้อง
ได้ครับเป็นข่าวใหม่ได้เลยฮะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณป๋องแป๋งนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญคนแรกเลยนะครับของเพจสารวิทย์
โอ้
วันนี้ก็หมดเวลาพูดคุยไปเท่านี้ก่อนแล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวเชิญคุณป๋องแป๋งมาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบ้ง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามเพจสารวิทย์โดยสวทชนะครับ สำหรับวันนี้รายการพูดคุยสารวิทย์อัปเดตก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ